วันนี้พาทุกคนมากินข้าวแกงที่กัมพูชาค่ะทุกคนนี่
นี่ครับเป็นร้านข้าวแกงแบบนี้จุ่มเรียบซัว
จุ่มเรียมซัว จุ่มเรียมซัวอุ้ยต้มปลาช่อน
โอ้ยใครชอบกินบ้างครับกดเบอร์หนึ่งมาหน่อย
อุ้ยลุงหัวปลาช่อนโตๆเลยอ่ะปนมัน
หัวเบอร์เริ่มเลยอ่ะ
នេះមួយបាយមួយប្រាំពាន់
ปั๊มป้วน
ปรามปรวน
อ๋อปั๊มป้วนแกงปลาช่อนนะครับห้าพันประมาณเท่าไหร่ประมาณสี่สิบบาทเฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย
สี่สิบบาท อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอุ้ยมีแต่อันน่ากินเลยอ่ะ
วันนี้พะโล้
อุ้ยทุกคนอันนี้เป็นร้านขายข้าวแกงอยู่ที่กัมพูชานะคะมีหลายเมนูมากเธออันนี้น่ากิน
โอ้ยดูดาวใครว่าน่ากินบ้างครับกดเบอร์หนึ่งมาให้หน่อย
ทุกคนมีใครรู้บ้างอันนี้คืออะไร
ปลาฮอก
ปลาฮอกติ
ចា
ปลาฮอกติปลาร้าเหรอ
เป็นคือปลาร้าแหละปลาร้าปลาร้า
ปนมา
អានេះមួយបាយមួយប្រាំពាន់មាន បន្លែមានបន្លែញ៉ាំ
อ๋อ ยำนี้
ចា
อ่า
បើ ច្រកបីពាន់ទេបើច្រកបីពាន់
สามพัน
បើញ៉ាំ នៅនេះ
อ่า
ញ៉ាំនៅ នេះអានេះមួយបាយមួយប្រាំពាន់
อ่า
มุ้ยปั๊มตวน
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะป่นมัน
កូននោះម្ដុំបីពាន់
ใบป่วน
ចាបី បីពាន់
ใบป่วนอ๋อโอเคใบป่วน <laughs> มุยปีใบ
สามพัน เฮ้ยมีไก่ด้วย
ចា
อ่า
เฮ้ย
នេះបុកកសាំង
อันนี้ปลาร้าปลาร้าหมกไหมหมกปลาร้าไหมลุง
น่าจะใช่
ចាបង
อันนี้ก็น่ากิน
อันนี้แกงอะไรลุงไก่
ไก่
មកជូរគ្រឿងសាច់
chicken
No
beef beef
beef อ๋อ beef วัว
อ่า วัววัว
แกงเนื้อวัว
ไตรตัวมุย
ចាចា
อันนั้นพะโล้แล้วก็อันนี้มุย
โอ้นี่ครับเป็นร้านข้าวราดแกง
ចាចា
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูร้านนะนี่ครับเป็นร้านแบบนี้เลยอันนี้เรามาเจอข้าวราดแกงนะครับอยู่ที่กัมพูชานะเมืองเสียมเรียบ
อันนี้
ได้กี่อย่างละ
ได้อันนี้หนึ่งสองสามแล้วก็ไข่ต้มหนึ่ง
สาม แล้วก็เบย
មួយ បីពាន់
ใบป่วน อ๋อโอเคมุยโอเคโอ้นี่ครับ
ลุง
อ่ากัมพูเชีย
មកជូរគ្រឿង
มาจุกเรื่อง
មកជូរគ្រឿងសាច់គោ
มาจุกเรื่องเซโตอ๋ออันนี้
ចា
อันนี้เอาปลาดุกด้วย
ไตรอันแดง
ไตรอันแรงไตรอันแรงมุย
<laughs>
<laughs> ออกกุญเจรัน
อ๋อนี่นี่แกงปลา นี่ไตตัว
ត្រីគក់មកជូរ
โอ้นี่อุ้ยหอมมากเลย
មក ជូរត្រី គក់ ស្លឹកអំពិល
นี่ครับปลาปลาช่อนนะครับหรือว่าไตตัวแกงปลาช่อนไปน่าจะครบแล้วอันนี้นะครับอยู่ที่เสียมเรียบนะครับกัมพูชาอันนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะ
ที่นั่ง คือมาเที่ยวเสียมเรียบคืออาหารเยอะนะ
อ่า
แล้วมีแต่ของที่แบบถูกปากเราอ่ะ
อ่า
อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เออ
น้ำด้วย
ออกุลจารัน
อากุญจรัน
มาแล้
เฮ้ยมาแล้ว
วโอ้
ลุงสั่งเยอะเลย
เธอนั่นแหละ <laughs> โอ้นี่ครับเขาจะมีผักมาด้วยเห็นไหมโอ้ออกุลจารัน
<laughs> นี่ อากุญจรัน
เฮ้ยมาลองชิมดู
มาทุกคนอันนี้เราสั่งอะไรบ้างมาดูอันนี้ปลาดุกนะคะเขาเสิร์ฟพร้อมน้ำพริกอะไรเนี่ยมะขามมะม่วงเนี่ยแล้วก็มีอันนี้เป็นต้มยำหัวปลาช่อนต้มบ้านๆแบบเราไหมลุง
หรือว่า เออมะม่วงมะม่วง อันนี้ ใช่ครับอันนี้ภาษากัมพูชาเรียกนะไตรตัว
เออเนี่ย ไก่ตัว
เออไตรตัว
นี่แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ปลาร้านะคะ
หรือว่าภาษากัมพูชาเรียกปลาฮอก
ปลาฮอก
อันนี้อันนี้อันนี้ภาษากัมพูชาเรียกนะปลาดุก
ไตรอะไรนะ
ไตรอันแดง
ไตรอันแดงแล้วก็อันนี้คือน่าจะต้มเนื้อวัวแกงเนื้อวัว
เออ
เนี่ย
นี่นี่
นี่อยากลองอันนี้มากเลยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงให้ดูหัวปลา
มันเป็นหัวปลาช่อนนะ
นี่
เฮ้ย
นี่มองเนียมันแสบนี่แก้มมัน
แก้มมัน มี มีใครชอบกินแก้มปลาบ้าง
นี่
นี่นะครับแก้มปลาช่อนใครชอบกินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะดูจากจังหวัดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะใครดูคลิปนี้อยู่ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงหน่อยจ้ามา
อ่า เป็นยังไง
ต้มแบบบ้านเราเลยลุง
โอ้แซ่บวะ
ต้มส้มอร่อยต้มส้มมันบอกข้าวไหม
เออ
อร่อย
มันเป็นต้มส้มใช่ไหม
มันเป็นแบบ ต้มมะใบมะขามเหมือนบ้านเราอ่ะ
อ่า คล้ายๆต้มไก่ใบมะขาม
อืม
หวานเฮา
แบบนั้นแหละ
เออ
อร่อยนะเนี่ย
เออ
ให้เก้าเลย
อ่ะเดี๋ยวมาลองอันนี้ดูอันนี้เป็น
ปลาหอก
นี่ครับ
เนี่ย
อืม ก็คือปลาร้าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาลองดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงมันมันดูไม่เหมือนปลาร้าเลยนะ
กินกับข้าว ข้าว ใช่
เนี่ยดูมันดูไม่เหมือนปลาร้าเลย
ใช่เหมือนหล่นไหมหล่น
เออลองดูมันจะเป็นยังไงนะรสชาตินี่ครับ เป็นยังไงมีมีกลิ่นปลาร้าบ้างไหม
มีแต่ไม่
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
มันเป็นเหมือนไอ้นี่ไหม
มันคล้ายๆหลนหลนเต้าเจี้ยว
คล้ายๆหลน เออ
อืม กินกับผัก
นี่
อืมอันนี้อร่อยนะให้เก้าเลยอืม
ให้ให้เก้าเลยเฮ้ยแสดงว่าถึกถึกถึกปากคล้ายๆบ้านเท่าเออ
ถึกปากเฮา เฮ้ยมาลองอันนี้
อันนี้เป็นอะไร
ต้มเนื้อ
เห็นเขาบอกเป็นบีฟก็คือเนื้อ
ใช่เนื้อมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
พี่ๆคนกัมพูชาดูอยู่ไหมครับใครรู้ว่าอะไรนะไอพอแนะนำหน่อยได้ไหมว่าอันนี้ภาษากัมพูชาเขาเรียกว่าอะไร
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวมาลองชิมดู
มาลองชิมดูจะเป็นยังไง
มันมันคล้ายๆก็ต้มแซ่บบ่เดี๋ยวลองชิมมัน
เป็นยังไง
มันคล้ายๆกับต้มอันนี้เลย
อ๋อต้มคล้ายๆต้มส้ม
มันไม่ค่อยเผ็ด ใช่คล้ายๆต้มส้ม
เออนี่ครับวันนี้มากินข้าวราดแกงครับอยู่ที่กัมพูชา
อร่อยนะลุง
อาหารแบบคล้ายๆกันนะ
ถูกปากเราเลยใช่
คือแบบไอ้นะแบบไอ้ในพื้นที่ใกล้ๆเคียงกันอาหารจะรสชาติกันใกล้ๆเคียงกันเวลาเรามาเที่ยวเลยไม่ต้องปรับตัวยาก
อืม ใช่ ใช่ถ้าถามว่าชอบอันไหนที่สุดในนี้ชอบอันนี้
เออ อันนี้เหรอ
อืม
The best เลยเหรอ
เพราะว่าเฮามักปลาร้า
เฮ้ย
อีหลีมาดูว่ากินปลาร้ากับไข่ต้มจะเป็นยังไงจะอร่อยไหม
กินกับไข่ต้ม
เนี่ย
นี่ครับเขาเรียกปลาฮก
ปลาฮอก
แถวบ้านเราก็จะอะไรนะคล้ายๆกันเนาะ
ใช่
ปลาร้าบ้านที่กัมพูชาเขาก็หอมนะ
มันไม่เหม็นกลิ่นไม่แรงค่ะทุกคนอันนี้กับไข่ต้ม
เออ
อืมนุ่ม
เข้าว่ะ
อร่อยขึ้นเข้ากัน อร่อยมาก
<laughs> นี่ลองลองกินกับแตนแดง
แต่อันแดง
กับซอสเป็นคล้ายๆมะม่วงวะ
มะม่วง
เดี๋ยวผมขอดูขอดูซอสหน่อย
มะม่วงหรือมะละกอแมงโก้
สวายอ๋อสวายนี่เป็นมะม่วงสวาย
อ๋อ เราชอบปลาดุกที่นี่นะมันเป็นปลาดุกนา
ตัวไม่ใหญ่
เออ
ตัวจะประมาณนี้แล้วที่นี่มีเยอะมากเลย
ใช่
แล้วปลาส่วนใหญ่น่าจะมาจากโตนเลสาบ
เออ
เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยเออ
เรื่องปลาที่นี่นะบอกเลยมีเยอะมาก
<laughs> นี่นะครับ
กินกับอันนี้
สวายหรือว่ามะม่วงนั่นเอง
น้ำพริกมะม่วง
จะเป็นอย่างไร
ทุกคนว่าจะเป็นยังไง
พี่ๆคนไหนเป็นคนกัมพูชาดูอยู่กดคอมเมนต์มาหน่อยครับบวกหนึ่งมาหน่อยนะ อ่าหมับเขาให้
หืม
เขาวะ
มันเหมือนปลาที่เขากินลาบแจ่วบักม่วงเลยเถอะ
แล้วก็มาตัดเปรี้ยวนะ
อืมอร่อย
มะม่วงเอามาตัดเออ
ใช่เข้ากัน
ให้กี่คะแนนเก้าเลยเหรออุ้ย
เก้า เก้าจุดห้าเลยอ่ะ
แสดงว่าอาหารวันนี้ถูกปาก
ถูกมาก
เออ
ถูกปากจริงๆ
นี่นี่ครับวันนี้เป็นต้มปลาช่อนนะครับหรือไตรตัว
ไตรตรว
ไตรตัว
นี้
เอ้ยอุ้ยแก้มแก้มปลา
อร่อยนะเนี่ย
เออ
หัวปลาช่อนของอร่อยอยู่ตรงนี้ตรงแก้มปลานี่แหละ
แก้มมันจะแน่นๆนะตรงนี้นะเนื้อมันแน่นมากมีใครชอบกินแก้มปลาช่อนบ้างเวลาปิ้งกับไปย่างนะ
ใช่ นี่ เออ
เนื้อแน่นๆเลยเออหือฟรืดนี่
ร้อนๆอืม
เป็นไงแซ่บวะ
แซ่บ
อร่อยภาษากัมพูชาเขาเรียกว่าอะไร
ชะงัน
อ่า
อืม
<laughs>
อร่อยชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกินบ้างดีกว่าเราอยากกินอันนี้มากเลยเนี่ย
เห็นไหมเราบอกแล้วมันคล้ายๆเต้าหลนหลน
หลนเหรอเขาเอาไปปลาร้า
ใช่ เราต้องกินกับผักนะ
อ่า
หลนไหม
คล้ายๆหลนปูหลนแต่มันเป็นปลาร้า
อืม เต้าหลนเต้าเจี้ยวหรือเปล่า
แล้วเขาใส่หมูด้วย
เออ
ใส่หมูแล้วเอาปลาร้ามามาใส่ด้วยหน่อย
อืม
อืม
อันนี้เนื้อ
นี่คืออะไร
พริกไทยเกลือ
เดี๋ยวลองจิ้มดูเป็นเนื้อเนื้ออะไรนะเนื้อแดดเดียวปะเขาไปตากแดดแห้งๆอืมเนื้อหอมมากพอเขาอยากกินข้าวเลยด้วย
เธอ เธอต้องลองอันนี้ฉันรู้ว่าเธอชอบ
นี่ไงลอง
มันแสบแต่แก้มมันฉันเอาไปแล้วตัวนี้
<laughs>
<laughs> แก้มหายปลาปลาช่อนแก้มหาย
อยากให้ลองแต่จะพอแกมไปเบิร์เลย
<laughs> ต้มใบมะขาม
เออสีมันดูไม่เหมือนจะเปรี้ยวเลยนะเดี๋ยวมาดูนะจะเปรี้ยวไหม อืมต้มแบบบ้านเขาเลย
ต้มใบมะขาม
อืม
ต้มส้มเขาเอิ้นต้มส้มไหมต้มส้มใบมะขาม
อืมซดน้ำได้เลย มันจะเปรี้ยวๆใบมะขาม
มันไม่คาว
อืมขอลองนี้หน่อย
อันนี้ลองตัวนี้แกงเนื้อถ้าอยากได้เผ็ดเขามีพริกให้ด้วยนะถ้าเธออยากเติมความเผ็ดอะ
เฮ้ย
เติมพริกเข้าไป
วูดีนะเราขี่มาเจอพอดีตรงนั้นเนี่ย
<laughs> เนี่ย
ระหว่างทางเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนแรกขี่กันไปจะไปกินหมูกระทะ อุ้ยดิบดีเลยเฮ้ยวันนี้กินหมูกระทะไปเจอร้านนี้ปั๊บเอาแล้วลุง
กลับลำอยากกินข้าวแกง
หมูกระทะหรือข้าวแกงดีพอไปถึงร้านหมูกระทะวกรถกลับมา <laughs> มากินข้าวแกง
จอดรถที่ข้าวแกง
เออวันนี้ก็อร่อยนะเราชอบเลย
แต่ถ้าเธอชอบเผ็ดเธอต้องเติมพริกลงไปเพราะว่าเขาทำแบบไม่ค่อยเผ็ด
อืมชอบมากสุดนะนี่
น่าน่าแล้ว
พอเท่าไหร่นะดาว
สองหมื่น
สองหมื่นก็ประมาณ
เงินพ่อบลุง
ร้อยกว่าบาท
โอเคโอเคมีอยู่
<laughs>
ขอบคุณจราน
จะงั้น
ชะงัน
จะงั้นนะ ขอบคุณจารันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อิ่มแล้วไปหาของหวานต่อไหม <laughs>